แปลกปลอมเจ้าค่ะ
ยายหนูหนิง ตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ท่านพ่อ พวกนางมั่นใจว่าข้าไม่มีหลักฐาน ถึงได้กล้ากลับผิดเป็นถูก
อ๋อ
พวกเจ้าคิดว่าตัวข้าไม่มั่นใจใช่ไหม ถังเอ๋อ เอาบัญชีมา
ฮะ
บัญชี
มีบัญชีจริงๆเหรอเนี่ย
มีบัญชีด้วยเหรอ
อยู่บนชั้นหนังสือชั้นที่3นับจากซ้ายมาเล่มที่6ไปสิ
บัญชีอะไรกัน
ไม่รู้สิ
แล้วเจ้ารู้ไหม
บัญชีอะไรยังไม่รู้เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
นั่นไงโอ้ยมีบัญชีจริงๆด้วย
ตายแล้วมาเป็นเล่มเลย
ไหนข้าดูสิ
บัญชีจริงด้วย
วันเกิดของข้าตอนอายุ 18ท่านพ่อให้ป้ายห้อยหยกแดงมาปิ่นปักผมเตี่ยนช่วยหนึ่งคู่ท่านพ่อดูสิเจ้าคะข้าจดไว้ผิดไหม
จริง
ไหนดูสิ ไม่ผิด
เอาจริงเหรอ
ยังมีอีกนะ เยนซื่อจือให้ใจกันเครื่องเคลือบหนึ่งคู่ไข่มุกราตรีแคว้นต้าสือ1เม็ดแล้วก็ยังมีหยกขาวหยางจือที่แกะสลัก9ห่วงชิ้นเนี้ยเป็นของทางการเชียวนะถ้ามีคนไหนตาเซอร์เอาไปจำนำเกรงว่าคงต้องส่งทางการแล้วป้าหวังจะว่าถูกใช่ไหม
คือ
โอ้ย
ตายแน่ๆเลย
คอขาดแน่เลยรอบนี้
เอาสิฮะ ตอนนี้มีหลักฐานชัดเจนว่าไง ถ้าตอนนี้พวกเจ้ายังไม่ยอมรับ ตามคนมา
นายท่าน
ไปค้นแต่ละห้องซะ
ไหนท่าน
ถ้าค้นเจอแล้วก็ข้าจะลงโทษให้หนักเลยขอรับ
ไหน
นายท่าน
นายท่านไว้
ท่านไว้ชีวิต
โปรด
ชีวิตด้วย
ด้วย
ไว้ชีวิตด้วย
เจ้าค่ะ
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 นายท่าน
นายท่านไว้ชีวิตด้วย
โอ้ยจะทำยัง
นายท่าน
เจ้าค่ะนายท่าน
ไงดี